ได้ไม้ลงมาข้างนอก
อ๋อเพิ่งต้มเหรอ
ลงแล้วตัดไว้
อืมอืม เออเดี๋ยวก่อน มันจะนั่งดูมัน
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะนำมะม่วงนะครับ เนี่ยครับ ด้านหลังผมเนี่ยนะ มาทำการเอาเนื้อออกจากเปลือกจากเม็ดนะครับ ก็ไปชมกันเลยครับ ว่าผมทำแบบไหน ไป ก็นี่นะครับ มาแล้วนะครับ วัตถุดิบของเรานะ วัตถุดิบของผมนะครับ ก็ผมจะทำวิธีนี้นะครับ คือใช้กระทะใบบัวนะ ก็ ไม่ได้ใช้ถ่านนะ ก็เป็นเตาถ่านแหละ แต่ผม ก่อไฟแล้วก็ใช้ฟืนเอา ก็มันง่ายดีครับ แล้วก็มันสิ้นเปลืองน้อย ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายไปเรื่อยๆนะ ก็ตั้งให้น้ำเดือด แล้วก็ เอามะม่วงเนี่ย มาต้ม ต้มแล้วก็แยกเลย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กระทะแรกนะ ต้มกระทะแรกนะ แล้วดูดิ กระทะแรกแล้วยังเหลืออีกบานเลย รอชมตอนต่อไปเลยครับ
น้าหิวข้าวหรือเปล่า
ก็ต้มกระทะที่ 5 6 7 8 แล้วครับ นี่นะ เนื้อที่ได้นะ เนื้อแท้ๆเลย เนื้อล้วนๆเลย อันนี้เปลือก ส่วนอันนี้เนี่ยเม็ดนะครับ เนื้อแท้ๆเลย นี่นะ ก็น่าจะได้ เดี๋ยวผมจะไปเคี่ยวอีกทีนึง ก็ให้ดูท้ายกระบะรถผมนะครับ ให้ดูเปรียบเทียบกันจากที่เต็มนะ นี่ครับ ก็เหลือแค่2กระทะ ก็จะหมดแล้วนะครับ เนื้อก็เนื้อล้วนๆเข้มข้นนี่ก็ น่าจะได้สักประมาณ ไม่ต่ำกว่า50นะ ตีไว้คร่าวๆก่อน เดี๋ยวผมจะสรุปอีกทีนึง ก็เวลานี้ก็ตั้งไว้แล้ว เดี๋ยวผมก็จะไปพักเบรกกินข้าวก่อน คนงานของผมก็วันนี้ใช้คนงานเยอะนะ ลูกหลาน แล้วก็ ลุงพี่ป้านาอาก็ใช้คนประมาณเป็น10คนนะครับ โดยประมาณ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายเขาหรอก เพราะเขาเพ่นกันไปหมดแล้ว เอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยว ไปดูตอนต่อไปเลยครับ
อาทิตย์หนึ่งกลับก็ยาย
ไม่ได้
ก็เวลานี้ก็ 11 โมงแล้วนะครับ
ไม่เอาแล้ว
ก็ดูนะครับภาพบรรยากาศ ที่ผมกำลังทำเนื้อมะม่วงนะ นู่นนะครับ เตาก็ ยังต้มอยู่นะ ก็จะเป็นกระทะ รองสุดท้ายก็เหลืออีกหนึ่งกระทะนะ เนี่ยเหลืออยู่เท่านี้แหละครับ
ตัก เมื่อนี้
อันนี้ก็ในกระทะนะครับ
ง่ายจ้ะ
นี่นะครับคนงานครับ นี่คนงานนี่ก็คนงาน ดูครับคนงานโหเยอะเลยคนงานเยอะเลยครับ ผมไม่ได้ทำคนเดียวนะ
ลงการมะม่วง ต่อให้มึง
<laughs> ยายผมบอกลงน้ำตาลมะม่วงดูครับ
ต้องทำ
ผมไม่ได้ทำคนเดียวนะทำหลายคนนะครับ ก็ชมไปเรื่อยๆเลยครับว่าที่ทำผมตั้งใจทำแค่ไหนนะครับ
แข็งก็เราก็ไม่ต้อง เรื่องเดี๋ยวกวนมึง
กว่าจะได้ ขึ้นมาเป็นหัวมะม่วงเข้ม
แม่
หัวมะม่วงหวานเข้มข้นกว่าจะได้นะครับ
เนี่ยทำเนี่ยทำแข็งเลยก็ตับ
ไปรับชมเลยครับ
ก็ต้องกวน ทำเลย ทำมันทำก็ไม่รู้ แต่เน่าไม่เอา <laughs> ก็จะดีเลยทำไมอ่ะ
เอาอะไรให้ มึงต้องเอาน้ำนี่ไปเทเนี่ยราดไปนี่เลย
กระทะที่หนึ่งกวนเลยครับ
ไปช่วยสายยก
ลาดไปเลยตรงนั้นก็ได้อีหนู
แล้วก็นี่
อีเหล็กมันตายแล้วไม่ใช่เหรอ
บีบใส่เลย บีบใส่เลย ไม่ได้ฝั่งขนุนปลูกมะเขือไว้
อ้าว
ตายหาหมดแล้วสิ นี่อยู่ตรงนี้เนี่ยทิ้งตรงนี้
กวนไปเรื่อยๆนะ
ปั่น
จนกว่ามันจะเข้ากัน
เออเทไปเลยเทลง
เออ ว่ามันจะแห้งนะ
กวนไปจนกว่าจะเข้ากันกว่ามันจะแห้งอะไร
อะไรให้มันปอกลงกระมังนี้เนี่ยมันปอกลงกระมังนี้เนี่ย เออพอมันเหลือแค่นี้แล้วหมดแล้ว
ไม่ติดอะ ไม่ติดกระทะ
นี่ขูดเหลือตั้งเอาบีบให้หน่อย
จะให้ใบแดงเลยไป ค่อยๆจะให้ใบ
อันนี้เหลือแต่ขูดเนื้อมันออกก็หมดแล้วเนี่ย เอออันนี้เหลือแค่นี้แหละ ไม่ให้ใส่กระมังนี้ไงแต่มันไม่รู้ไงว่าเหลือเท่าไหร่ มังนี้ไว้กวนได้เนี่ยพร้อมที่จะกวนแล้ว
เออ
หัวหนู เหลืองเป็นขี้เลย
เน่า
เงามึงเอาแกงไงมาเงา
กระทะที่หนึ่งนะครับผมเคี่ยวมาประมาณเกือบ 3 ชั่วโมงแล้วนะ
แกงกินอย่างมันนะ ใส่มาปนกัน
โอ้ เออกินมึง
ดูนะ โอ้
กินของมัน
เออกิน
ไฟอย่างแรงเลยนะดูไฟนะครับ ไฟอย่างแรงเลย ดูผมเคี่ยวดิ โอ้โห
เออกินมึงไปหนู
ไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับ
กินลูกหนูแม่มากู บอกไปเอาข้าวบ้าน
หัวมะม่วงเข้มข้นเนี่ยไม่ใช่ทำง่ายๆนะ
แล้วมันมีกับข้าว
เคี่ยวกว่าจะเป็น
มันไม่ได้
เนื้อเดียวกันนะ
อ้าวมึงอยากกินมั้งของ นายมึงกินอ่ะ มึงข้าวของวันมึงนมกิน
ก็ผม
ไปกินนะ
บอยเบรคท้าย Fishing ผมตั้งใจทำจริงๆนะครับ
เอาข้าวเขากิน น้ำพริกอร่อย
เพื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลานะครับ ผมอยากจะบอกว่าผมตั้งใจจริงๆนะครับ เคี่ยวมา3 ชั่วโมงแล้วครับ
ไม่แม่มาเอา
ยังไม่ได้เป็นอะไรเลยครับ
พริกอะไรกัน
เคี่ยวต่อไปครับ น่าจะครึ่งวันบ่ายนะเคี่ยวอย่างเดียว
อยู่โน่นอยู่กับแม่มัน
ทำเจ็ด
แต่งูเอาสมัครมาให้กูเนี่ย
รู้แล้วถามที่เฉย
กูก็นึกว่ายังไม่ได้ยิน
แล้วก็ เคี่ยวตรงนู้น1กระทะนะครับ ในกรณีครับ เนื้อยังเหลืออยู่เลยนะ
ขายเลยไง
เยอะนะเนื้อครับนู่นครับนู่นอีก2กะละมังนะ ก็ จะมืดเคี่ยวถึงมืดเราก็เคี่ยวต่อไปครับ เพราะไม่ได้ทำอะไรเคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวจนกว่าจะเป็น เนื้อเดียวกัน มะม่วงหวาน เข้มข้น
ไก่กับไม้หลงมาข้างนอก
อ๋ออ๋อคุณต้มเหรอ
ตรงเนี้ยสับไว้
อืมอืม เออเดี๋ยวก่อน กูจะนั่งดูมึง นอน เดี๋ยวสุกไปอาบน้ำอาบน้ำ
ก็ ต่อกระทะที่2นะ ก็กระทะแรกนะครับ ใช้เวลากวนไปตั้งแต่ 11 นาฬิกา ถึงบ่าย 2:30 นะครับ อันนี้ลง กระทะที่2แล้ว ก็ไปดูนะครับว่ากระทะแรก
ช้ามาแม่ก็อยู่
ได้ปริมาณเท่าไหร่ครับ
กินไม่ช้ากับมันเที่ย
ก็
มันกินเหลือหน่อยนึงมันเป็นฟองหรอก
กระทะแรกนะครับ
ไอ้นี่มันกินไม่ได้ใช่อะไรก็ใช่กินไม่ได้แล้วข้าจะ
นี่นะครับ ได้เนื้อแบบเข้มข้นมากเลยนะครับ คือเนื้อเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ เนี่ยครับ เนื้อเป็นเนื้อเดียวกันเลยเข้มข้น ก็อันนี้เป็นเพียงแค่ เนื้อนะครับ เนื้อตัวนี้ก็เนื้อตัวเนี้ยที่ผ่านการกวนแล้วนะ ก็สำหรับเนื้อที่ผ่านการกวนแล้วเนี่ย เราก็ เปรียบเสมือนเราใช้แทนตาลแทนหัวละมุดนะครับ ก็วัตถุดิบที่ผมมีก็เป็นเนื้อมะม่วง ส่วนนานาท่านอื่นเขามีตาลเขาก็ทำตาล เขามีละมุดเขาก็ทำละมุดนะครับ ส่วนผมมีมะม่วง ผมก็ลองทำดู แต่ไม่ต้องลองแล้วครับ ครั้งนี้เป็นการทำครั้งที่2ของผมนะ ครั้งแรกผมทำแบบ เล็กๆน้อยๆทดลองเล่นๆ ก็มันก็ได้ผล ผมเลยมาทำครั้งที่2เลย จัดหนักเลยครับ เที่ยวนี้ทำเป็นรถกระบะเลย
ทะลึ่งไม่เลิกเนี่ย
ก็ผมคิดว่านะ
เอาไหมเอาไหม
ทั้งหมดมัน3กระทะมันน่าจะได้ประมาณ2ถังนะครับผมเตรียมถังมา2ถัง เนี่ยเตรียมถังมา2ถัง แล้วพอเราได้เนื้อมะม่วงเราก็จะไปทำเป็นหัว
ไหนบอกอิ่มแล้ว
อีกทีนึงนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับไม่รู้ผมจะ กวนเนื้อมะม่วงเข้มข้นได้ ก็สู้ มันน่าจะได้ประมาณ นี่กระทะที่2แล้วก็เหลืออีก2กะละมังนะครับ
ไม่ดีก็ไม่ให้กินเฉยๆนั่นแหละ
ก็ไม่รู้ว่า
รู้แล้วอยู่กับใครอ่ะ
จะใช้เวลา เท่าไหร่มืดก็มืดครับเพราะว่า เราก็ทำแค่เสร็จอะมืดเราก็เพราะเราอยู่บ้านเราไม่เป็นไรครับ ก็ชมไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเสร็จครับ ตอนนี้ก็ ดูมันเดือดเนี่ยครับผมกวนจนเดือดเลยนะ ดูเบื้องต้นนะครับโอ้โห เดือดปุ๊บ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 เลยครับ ก็กระทะนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันและเดี๋ยวชมตอนต่อไปครับ ก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับเวลานี้ก็ ใกล้จะ 18 นาฬิกาแล้วนะครับ ก็นี่นะ ก็นี่คือจุดที่ผมทิ้ง เปลือกมะม่วงนะครับ ก็ใต้โคนต้นกระท้อนนะก็ดูนะครับกอง เบ้อเร่อเลยนะ กองเบ้อเร่อเลย คือคั้นเอาแต่เนื้อนะครับ นี่นะครับ ก็อยากให้เห็นนะว่าผมนั้นตั้งใจทำจริงๆนะครับ คั้นเอาแต่เนื้อจริงๆนะครับ ก็เวลานี้ใกล้ 18 นาฬิกาแล้วล่ะ ก็อันนี้นะครับ เป็นกระทะสุดท้ายนะ ก็ทั้งหมดอ่ะ4กระทะ ทั้งหมดอ่ะ4กระทะนะครับนี่เป็นกระทะสุดท้าย ก็ได้ไปทั้งหมด2ถังแล้ว ถังละครึ่งกว่าถังละครึ่งกว่า ก็อีกกระทะหนึ่งก็น่าจะเกือบเต็ม2ถัง ก็ถ้าน้ำหนักโดยประมาณก็ ตีสัก60-70นี่แหละครับถ้าน้ำหนักโดยประมาณเพราะมัน4กระทะนะครับ ก็โดยประมาณแล้วกัน ก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ ก็สำหรับผมว่าถ้า2ถังนี้เกือบเต็ม ก็จะได้หัวมะม่วงอ่ะเข้มข้นอ่ะเยอะอยู่นะครับ ก็ สำหรับผมนะครับบอยเบรคท้าย Fishing ก็วันนี้นะครับ ตั้งแต่ ตี 5:30เลย มาก่อไฟมาต้มมะม่วงมา แปรรูปมะม่วงนะครับ ที่ผมเอามา หนึ่งรถกระบะ เต็มท้ายรถนี่เลย มาดูนะครับตอนนี้ไม่มีละ ก็วันนี้นะครับ ผมบอยเบรคท้าย Fishing ก็ลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปหัวมะม่วงหวานเข้มข้นนะครับของบอยเบรคท้าย Fishing นะครับ ก็วันนี้ก็เหนื่อยล้าเต็มที่นะครับไว้พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ